สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาชวนเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับรีวิว รีโมทนะครับผมวิทยุของ Radio Link นะครับ AT10-II นะครับผมตัวนี้ก็จะมี 2 สีนะครับหน้ากากจะมี 2 สีนะครับ นี่ครับเป็นสีส้มนะครับผมเคลือบเงาแล้วก็เป็นสีออกเทาๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาบอกไว้ว่านี่ มันสามารถที่จะรับส่งสัญญาณได้ถึง 4,000 เมตรนะครับ 4,000 เมตร ก็คือ 4 กิโลเมตรนะครับนี่นะครับขอแจ้งไว้นะครับ ระบบโปรโตคอลของเขานะครับผม DSSS แล้วก็ FHSS นะครับผม Hybrid Dual Space นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับถึง 12 Channel นะครับ ใส่เล่นได้หมดนะครับเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินนะครับผม โดรน multirotor เรือ รถ หรือว่าจะเล่น robot ก็ได้นะครับ ก็เขียนไว้นะครับ มันก็ต้องได้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันรองรับ S-Bus เนาะ ตัวนี้รองรับหมดเลยนะครับ S-Bus PPM PWM นะครับ นี่แจ๋วมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ผมขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งเพราะว่าจะต้องเซตฮอลูกค้าพอดีนะครับ ก็จะต้องเบิกตัววิทยุ ไปใส่พอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับผมข้างในนะครับที่มีให้มานะครับนี่ ก็ตัววิทยุนะครับ แล้วก็มีอะไหล่แถมมาให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายสำหรับ เสียบนะครับ ที่ตัวนี้เพื่อเหมือนประมาณว่าแจ้งแรงดันไฟฟ้าที่แบตเตอรี่มาที่รีโมทนะครับ นี่นะครับผม Connect Receive and Flight Controller น่าจะประมาณนั้นนะครับนี่ เพราะว่าตรงนี้นะครับเสียบ balance ของแบตเตอรี่เนาะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณออกไปนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แบรนด์นะครับ แล้วก็มี manual มาให้ นี่นะครับ ก็โอ้โห ภาษาจีน ภาษาอังกฤษมีครบนะครับ ก็เราอ่านเอานะครับ คราวนี้ผมใส่แบตที่วิทยุเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ การทำงานก็จะคล้ายๆกับ AT9 แหละครับ แต่ตัวนี้เขามี Channel นะครับผมถึง 12 Channel นะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์พวกนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมติดตั้งกล่อง H1 นะครับ ก็เบิกวิทยุตัวนี้ไปใส่ เฮลิคอปเตอร์ให้ลูกค้านะครับ ก็ติดสติกเกอร์แจ้งลูกค้าถึงตำแหน่งในการเล่นต่างๆนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับ นอกนั้นก็การเข้าเมนูอะไรก็คล้ายกับ AT9 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อกดเข้าไปนะครับ เราก็จะใช้นะครับ volume หมุนได้ทำให้ดูนะ สมมุติว่าเข้าไปที่ DR แล้วกันปึ๊บเห็นไหมครับ กดตกลงตรงนี้ แล้วเราก็ใช้เนี่ยหมุนเอาเพื่อจะเลื่อนแท็บหน้าแต่ละหน้า เมื่อจะออกกดปุ่มนี้นะครับ N ใช้งานไม่ยากครับผม นี่นะครับ โอเค แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยครับ สวยๆเลยครับผม นี่ สวิตช์ต่างๆก็มีไว้ให้เพียบนะครับ เพราะว่ารองรับ 12 Channel เนาะ สวิตช์ตรงนี้ 2 อันนะครับ ตรงนี้อีก 2 นะครับ นี่ครับ volume 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีด้านข้างนะครับ เลื่อนด้านข้างได้อีก 2 ข้าง แล้วก็นี่สวิตช์ตรงนี้อีก เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น toggle switch นะ เอาไว้ใช้งานพวก ถ้าสมมติว่าที่เขาใช้กันพื้นฐานก็จะเป็น reset เวลานะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นอะไรที่แบบต้องการลูกเล่นอะไรที่มากกว่านี้ อย่างเช่นแบบว่าติดปืนยิงหรือว่าสั่งยิงพลุอะไรพวกนี้ใช้ toggle switch ได้นะครับ กดแช่ไว้แต่ต้องผ่านสวิตช์ที่ปล่อยไฟอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แจ๋วครับผม นี่นะครับ เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับ เครื่องบิน ร่มบิน เฮลิคอปเตอร์ โดรนนะครับ ทั้งโดรน Racing และโดรน FPV นะครับผม แล้วก็โดรน GPS ได้หมดนะครับผม แล้วก็เอาไว้เล่นในงานพวก robot ได้ด้วยนะครับ โอเค เคยดูในเขาเรียกอะไร สารคดีหรือว่าช่องที่เอา robot มาสู้กันไหมครับ เอา robot มาฟัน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 กันนะ ที่เป็นใบเลื่อยเป็นอะไรพวกนี้ ที่เป็นพวก bot war พวกอะไรพวกนี้ ผมเคยดูนะครับ เขาก็ใช้ระบบนี้แหละครับ เป็นระบบ RC ที่พวกเราเล่นกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไปสั่งผ่าน receiver แล้วก็ไปสั่งหุ่นยนต์ของเขาต่อสู้กันอีกทีหนึ่งนี่นะครับ RC ของเราเล่นได้หลากหลายครับผมเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่เพื่อนๆท่านไหนชอบก็จัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากใช้ดีราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 4,000 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมหาลิงก์ลงเอาไว้ให้ในคลิปก็ได้ครับ เข้าไปดูในลิงก์ที่ผมลงไว้ได้เลยครับผม ก็จะได้นี่นะครับ มาเล่นเป็นเพื่อนกัน ซื้อในช่วงบางทีก็มีส่วนลดด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ